ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่
นี่
ไอ้น้องต้อมจะลังเอาขึ้นหรือเป็นลุงน้อยเนี่ย เป็นไงเป็นไงไซส์สวยไหม
เดี๋ยวที่ขอโคมันเฮ้ยดึงเหมือน โคตรว่ะ แต่สวยนะใหญ่นะ
เหรอ ดูนะครับท่านผู้ชม <laughs> หัวเราะก่อนเราอะหัวเราะก่อนได้เปรียบนะ หัวเราะก่อนได้เปรียบนู่นนู่น
อุ้ยแรงว่ะ
ดูคันนะครับท่านผู้ชม ดูนี่นะไม่แกล้งนะ ว้าว
ว่า
ว้าวดูคัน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 นี่จะหาว่าลุงน้อยโกหกเป็นไงเป็นไง <laughs> ต้อมแพ้เลย
ยัง
ยังอีกยังอีก
เดี๋ยวขอให้เผินก่อนนะค่อยเอาขึ้น
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดูคันนะครับนี่ ว้ายเป็นไงล่ะแต้มแรกเอ้ย อย่างนี้ต้องไม่ต้องใช้ตะขอจับปากเลย เป็นไงครับเป็นไง
เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อนเพราะว่าแรงมันเยอะ
แรงมันเยอะนะครับท่านผู้ชม
ปั๊มมันไม่ได้
วันนี้เราก็มา อย่าไปบอกหมายเขามาคลองปลาไหลว้าย
เขามากินก่อนแล้ว ไอเรามาซ้ำเขา
เรามาซ้ำเขานะครับ เป็นไงปลาขาวครับปลาขาว
เขินแล้วเขินแล้ว
เขาเรียกปลาขาวดูคันนะครับ คัน นี่
เอ๊ะปลาขาวแอว
อุ้ย แอวหรือเนี่ยแอวหรือเนี่ยว้าวเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
ขาวแอว
ที่เห็นก็น่าจะได้จักแต้มแล้วมั้งวันนี้ แต่ของน้องต้อมเงียบกริบเงียบกริบ <laughs> เป็นไงเป็นไง เงี้ย
หัวเราะทีหลังดังกว่านะ
เอาเป็นไงล่ะเห็นไหม
ระวังหัวเราะทีหลังดังกว่า
เบ็ดลุงน้อยนะเนี่ย
วันนี้ยังดูไม่หมดนะ
เนี่ยเหยื่อลุงน้อยเนี่ยนี่ไม่ใช่เหยื่อน้องต้อมไง โอเคโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ดูกันตัวต่อไป
งานนี้จะหลอกลุงน้อยสำเร็จหรือเปล่า <laughs>
สูตรใหม่ของน้องต้อมนะครับ
เออสูตรใหม่
ขี้เกียจตัดคันนี่เขาไปตัดคันขี้เกียจขัดเอาเชือกผูกนะครับ
แล้วก็ปลาเอาลงไปข้างล่าง
ปลาลงไปข้างล่างทำไง
จะใช่ปลาหรือเปล่า มาลุ้น
เดี๋ยวลองดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอาบน้ำร้อนไปเลย
นั่นแน่
หลอกหรือเปล่าดูนะน้องต้อมจะหลอกน้อยเปล่า
ตามสายลงไป
ยังไง หลับไอ้ตัวไอ้มะเดื่อตัวนี้ปลากินได้
ปลากินมาเดือดตัวเนี้ย หรือปลาตะเพียนเรา เดี๋ยวก็รู้ลงไปเดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็รู้ ขึ้นมาละ
มันน่าตะเพียนนะ ไปพันนะครับท่านผู้ชมกิ่งบักเอก
ไปเบียดไปพัน ไม่มีตัว
ไม่มีตัว
หลอก
หลอกไอ้ดำน้ำเลยเนี่ยผม ดูดิสูตรใหม่
แล้วแกะออกได้ไหมถ้าแกะไม่ได้ก็
เดี๋ยวดูก่อน
ตัด
มันน่าจะได้มั้ง มันไปพันอยู่ จะได้ลูกตะกั่วนะครับลงทุนเลยได้
<laughs> เสียดายลูกตะกั่ว นี่เบ็ด ลูกตะกั่วหัวเดียว งานนี้ เนี่ยลุงน้อยเพิ่งได้มาตัวหนึ่ง ของต้อมคนทำมาหากินยังไม่ได้เลย <laughs> แกะออกไหม
ที่สองเกือบไปแล้ว เกือบหลุด ต้องใช้ประดาน้ำนะมั้งวะ
ต้องเอาออกมาใช่ไหม
อีกหนึ่งขวด อ้าว ไม่ต้องเลยที่เป่งตีนไปเขี่ยหลุดได้ที่ได้นะครับดูท่านผู้ชม ดูนะครับลงทุน คันอันที่จริงอ่ะตัดกับในป่าก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ นี่ลูกนึงตกเท่าไหร่นะครับ
19 บาท
19 บาท ท่านผู้ชมสรรหาทำเหอะเสียดายลูกตะกั่วลุงน้อยอ่ะ
ไปถือว่าแจ๋วนะ
โอเค
แกะเชือกให้ผมหน่อย โอ้โหนึกว่าปลากิน ท้ายมันไม่ใช่
ลูกปลาไป
ปลาไปพัน
หลอก
มือนะ
หลอกดำน้ำซะแล้ว
นั่นแหละแจ๋วสิแบบเนี้ย
เดี๋ยว เนี่ย น้องตั้มเข้ามาแล้ว ลุงน้อยโมโหไม่ชวนลุงน้อยไม่รอลุงน้อยโมโหลุงน้อยยกเรือยกของขึ้นรถหมดเลยโมโห
ไปสักไกลเลยจะตามลุงก็ ไปกินเอาตัวสุดท้ายอ่ะลุง
ว่า
ไอ้ที่ผมมัดแกลลอนไหมอ่ะ
โอ้โหไอ้เนี่ยนั้นนะ ได้มาอีกตัวอีกแต้มหนึ่งละ
นี้ไม่ค่อยทำงาน โอ้ตามหลักลงเยอะขนาดนี้มันต้องเต็มเรือ
เต็มเรือนะ
ของผมนะ
มา
แต่นี่มัน ไม่กินนะ
โอ้ยได้มากี่แต้มวะเนี่ย3 แต้ม
3 แต้ม
ชนะขาดลอย
ชนะขาดลอยเลย
ขาดร้อย งานนี้ชนะขาดร้อย
บอกแล้วผู้แพ้ก็เข็นของขึ้นเรือไปก่อน
<laughs> โอ้ยเจอไกลด้วย
อยู่ทุกตัว โอ้โห
นี่ครับ
ดีนะผมมัดแกลลอนไว้ไม่งั้นมันเอาผักตบผมไปอะ
ไอ้ตัวไหน
มันผักตบมันผักตบเล็กไง
ไอ้ตัวใหญ่อะ
ใช่ แล้วก็ไปพันกิ่งไผ่ข้างล่างยกกิ่งไผ่ขึ้นมา
แป้วเหมือนกัน
ฮะ
แป้วจนถึงข้างล่างเหมือนกัน
แป้วเหมือนกัน ถึงไม่ร้อนเนี่ยไม่ใช่อะไรมันยกแป้วยกแป้ว
ทั้งหมดสรุปว่าได้4แต้มปลาขาว1 ไอ้กด2นางกาย
ใช่ หนึ่งไกลหนึ่ง
1นางกาย1นะครับท่านผู้ชม
ไอ้กดก็ไซส์
วันนี้ก็ถือว่า
ประมาณกี่โลเนี่ย
ประมาณ5โล6โล
โลฮะอันนี้ประมาณ 4นี่ก็ประมาณ4
4 โล 4ปะกะ
อันนี้ก็ประมาณ2กว่า
2กว่า เกือบ3
โอ้อ้วนนะ
อ้วนนะเนี่ยปลากายเกือบ3
อ้วน
นางกลาย
อ้วนปัก
ไอ้กดไอ้ขาวครับก็วันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่
ถือว่าพอได้อยู่ นะเบ็ดเดี่ยวผม
นะครับ เบ็ดน้องต้อมดูในกำลัง
งาน
ใครอย่าหาทำนะเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยลูกตะกัว
หมดเยอะ
ปลาไป10 กว่าบาท19 บาทนะครับท่านผู้ชม
ตอนลูกหนึ่งเฮ้ยมันคือการลงทุนลุง
เอ้ยถ้าขโมยลักด้านลูกแล้วมา นี่ฐานะขี้เกียจตัดคันนะครับท่านผู้ชมขี้เกียจขึ้นเขาต้องทำแบบนี้นะครับ
นั่นแหละ
แต่ทำแบบนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยลองดูลองไปดูได้เลยไม่ห่วงวิชา
ใช่
อยากทำได้เลยครับไม่ห่วงวิชาก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับวันนี้
พอได้กิน
ครับสำหรับ ก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปทางไหนดีเดี๋ยวนึกก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยกับน้องต้อมนะครับดี ทั้งสองช่องเลย
ไปรักษาบาดแผลก่อนนะลุง
แน่ลุง
เมื่อตอนเช้าหุ่นนอนหัวเราะกากาก
ลุงได้ตัวเดียว
ปรากฏว่าได้เขาลุงน้อยได้ข่าวตัวเนี้ยเขาไปหลอกเอาปลาอะไรมาผูกก็ไม่รู้เนี่ยปลากายมั่งปลากดมั่งหลอกลุงน้อยอ่ะ
ระดับนี้แล้วโอ้
ก็ถือว่าพอได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยพอได้อยู่ นะครับจะทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็ คลิปหน้าต่อไปถ้าวันจันทร์น่าจะไปสิงห์บุรีนะครับท่านผู้ชมลุงน้อยนะครับน้องต้อมอยู่น่าจะอยู่แฝแม่น้ำน้อยหรือท่าจีนยังไม่รู้
ใช่ เพราะว่าอยากทดลองนี้ให้จบก่อน
อยากจะทดลองเขาจะเรียนเบ็ดอย่างนี้ให้จบก่อนนะครับส่วนลุงน้อยไม่เรียนนะอย่างเงี้ย ลงทุนเยอะจัดขโมยลักแต่ละทีม
ก็แพ้ เดี๋ยวโดนขิงเดี๋ยวโดนขิง
<laughs>
ลุงไปลุงจะขิงผมหรือผมจะขิงลุงแค่นั้นแหละ
นี่ นะครับตอนนี้ก็ครับวันนี้เดี๋ยวลุงน้อยก็เอาเรือขึ้นโมโหลุงน้อยยกเรือขึ้นหมดเลย เรือแพขึ้นรถหมดแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านก็ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยกับน้องต้อมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มี หมาปักเบ็ด ไปอะไรมันแม่น้ำอะไร
แม่น้ำน้อย
อย่าบอกเขานะแม่น้ำน้อย <laughs> บ้านนี้ เจอหนึ่งตัวแล้ว ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับท่านผู้ชม อะไรวะ หัวเราะเนี่ยอะไร ไอ้ตะขอไหม มันกระยักนะ โอ้โห ดูโคตรหนามครับท่านผู้ชม อยู่ไหนไหวอะไรนี่ มันจะดึงลุงน้อยลงน้ำซะแล้ว เอาเดี๋ยว เอาออกไปนี่
เรียบร้อยครับ
อะไรนะ
เห็นหมดแล้ว กด เดี๋ยว ดู
แหมไม่งั้นจะขาดแล้วนะเธอโอ้โหมีดไม่ได้เอามากู เดี๋ยวปากกัดกันมั้ง ยังไงล่ะแต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชมว้าว ไปงุ้นดิ ลำโน้นมาลำโน้นลำโน้นลำนี้ไม่มีที่อยู่อ่ะนี่เป็นไงครับท่านผู้ชมแจ๋ว วางเลย โอ้ตัวขนาดนี้ ไทย ปลามันปลานี่หมดของ นั่นนั่นนั่นจะโดดมาลอยน้อยซะแล้วเอาร้อยท่านผู้ชม ไม่งั้นมันไข่นะเนี่ย ไข่เนี่ยนะ ไข่ไหม
สงสัย
ปล่อย
ไม่เอา
ลุงน้อยจะไปปล่อยของมาฆ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเลย นะครับตัวแต้มที่สอง วันเดียวจะให้ วันลบกับปืดนี่ปืด นี่วันลบดูที่ว่าปลาอะไรเป็นไงล่ะ เป็นไงเต็มลำครับเบ็ด นั่นมึงเก็บมะพร้าวมานะ
มันน่ะ <laughs> มันวันเนี้ย
ดูนี่ครับมาชะโด
เอา
ดูครับดูครับท่านผู้ชม ขันหักไปแล้ว ขันหักไปแล้ว มือที่ดูครับดูลบก็ทำกันยังไงไอ้พวกมึง เอาขันคืนหักหมดเลยขันลุงน้อย โอ้โหปลาอะไรกันเนี่ย
เอา
ปลาขาวนะ ว้าหัวทิ่มนะครับท่านผู้ชม เกือบไปเลยนะครับท่านผู้ชมเกือบหัวทิ่มดู เกือบหัวทิ่มนะครับท่านผู้ชม มือเห็นไหมครับเห็นไหมครับดู หัวทิ่ม
เย็น
ใจเย็นใจเย็นขันก็หักอย่าไปจับขันลูดมาละมือละ
บานใช่ไหม2 บาทใช่ไหม
2 บาท หัวทิ่มเนี่ยหัวลอกกลากก็ตกน้ำหัวลอกกลาก ดูไม่ได้ลีลานะครับ
ไม่เห็นตัวเลย
นานขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเป็นไง ปุ๊บ เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ โดยฝีมือ น้องปื๊ดนะครับ
ฝีมือลุงน้อยครับ
นี่วันลบ เอามาทำไมดู
เอ้า
โอ้
มะพร้าวด้วย
เขา
มันมะพร้าวมัน
ไม่นับเขาไม่นับกันนะท่านผู้ชม เขาไม่นับนะ มะพร้าวเนี่ยเขาไม่นับนายโดเขาก็ไม่นับอุ้ยเขานับปลาขาวอย่างเดียว
มะพร้าวมัน
ดูสองแต้มแล้วลุงน้อยอ่ะว้า แพ้ได้บุงมึงอ่ะ
วันลบแห้วครับ
ยอม
วันลบจะโดวันนี้วันลบจะโด
ยอม ยอมยอมยอมจะดูเขาไม่นับอ่ะ
วันนี้วันลบจะโด
นะครับนี่
ยอม
ยอมได้อย่างนี้ต้องยอม
ต้องยอมแล้ววันนี้ต้องยอม
ต้องยอมแน่
วันนี้ต้องยอม
ได้สองแต้มแล้วน้อยอ่ะนะ
วันนี้ต้องยอมไม่ยอมได้ไง
นี่ไม่ยอมได้ไงอ่ะแพ้กับทั้งคนแก่เดี๋ยวก็ดูเถอะตรงเนี้ย
เพราะวันตัดน้ำลอยแล้ว วันก่อนก็ครั้งหนึ่งแล้ว
แพ้กัน
แพ้คนแก่
ทั้งคนแก่ก็ดูเถอะเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่สามต่อไปครับ เอาละ แต้มที่สามก็แต้มที่ โอ้ใหญ่นะใหญ่อยู่นะครับ
ตีไข่แตก
บ้าอะไรอ่ะ
ไอ้ขาว
ไม่เห็นแล้ว
ยังไม่เห็นล่ะ เดี๋ยวก่อนเช็คดิ
เอา นี่ครับดู มืดมืดมืด
อันมันลบนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ ไอ้มึงปล่อยทำไมเนี่ย มาดิ
วิ่งเลยไง วิ่งเลยเหรอ แต่ขอยังมี
ปล่อยยัง ไม่ได้แกล้งนะครับท่านผู้ชมเรื่องจริง
ตีไข่
อ๋อ
โอ้โห
มี
แล้วขออีกที่ฟื้นจะฟื้นผู้ชาย
อ่ะลบเนี่ยลบ
เป็นไงเรา ทะลุไส้
ไม่ถึง
ถึงเลย
โอ้ใหญ่
ใส่สวยครับนี่ใส่สวย7 8
ตีไข่แตกตีลุงน้อยแตกแล้ว
น้อยได้สองแต้ม เป็นไงล่ะ
ร้อยละหนึ่งครับร้อยละหนึ่ง ร้อยละหนึ่งยังตามอยู่อีกหนึ่งตัว
นี่เป็นไง
นี่ครับเป็นไง
ไง
ไหน
ใส่สวยครับใส่สวย
ไปสวยครับ
โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับลุงน้อยใกล้จะหมดแล้ว รับเลย
ใช่ไหม
นะ
กดถ่ายแล้วใช่ไหม
แล้วถ่ายแล้ว บนเรือเลยสิโอ้ โหถูกแล้วกูจะ ถ้ากูจะดำกูจะทางไหนกูเรือกูจะคว่ำ
ไปเป็นข้างคน
เรือก็จะคว่ำมาดิ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอง
ก็เรือมันจะคว่ำมาดิเรือมันหนักทางนี้มากจ้ะ
นะ
เรือมันหนักทางนี้ ยัง
กูเหยียบไป
ลงน้ำอีกแล้วครับ
น้ำแล้วครับ
ดูปล่อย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 
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ถ้ามันไม่คล่อง
ใช่ถ้ามันไม่คว่ำมันคว่ำน้ำลงน้ำดำถ้าไม่ดำนี่ไม่ใช่น้ำ ใครเป็นคนไป
อยากจะดำมันตั้ง10 ครั้งดิ
ปวดที่ต่อทางนี้ยัง โอ้โห อยู่ตรงไหน เอ้า สัตว์ดาวไป
ใช่หรือ เฮ้ย
นี่ไม่ได้ดินนี่แดน
มาอะไรดิ้น มันดิ้นอยู่
มันก็ดึงอยู่นะ
มั่ว โอ้ยทิพหาย
ดิ้น
มันดิ้น จับไปนั่น หลุดแล้วครับนี่
ลุงน้อยชะโด
ลุงน้อยชะโดครับ
ลุงน้อยชะโดครับต้องดำน้ำเลยชะโดเนี่ยนะต้องดำน้ำ
โอ้ดิ้นอยู่ อาบน้ำแล้วครับ
ลองตัวสุดท้าย
เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ
โหล ครับเมื่อคืนเป็นไงล่ะนี่เทพชะโด
เทพชะโด
ลองตัวสุดท้ายนี่ ยังไงใหญ่มาแล้วใหญ่ใหญ่มึงจ้ะ ใหญ่แค่นี้ เฮ้ยเอาอะไรผูกที่โอ้โหไม่ต้อง ไม่ต้องอย่าไปชุบมัน
เอา
เอา
น็อกมันก่อนสิ
ไม่ต้อง เอาเชือกเอา
เชือกไหน
เชือกอะไรกัน
ไม่มีเชือก เป็นนี้เชือกครับ ไม่ได้ สมมติแกเชือกหางเบ็ดมาสิ เชือกไม่มี
นี่เนี่ยเชือกกูเนี่ย
บอกมันกลับหลัง
กูควรไม่กลับดาว
ดีนะมันไม่งับมือ อยู่เนี้ย
นี่ โอเคครับไอโด ครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงน้อยก็มา เขาลุงแดงไม่ให้บอกว่ามาที่ไหนนะครับไปแม่น้ำน้อยนะครับเอ้าบอก
เอาบอกเขาอีก บอกเขาไปเถอะ
โทษ
บอกเขาไปเถอะ
ลุงบอกไปนะ
แต่นั่น
แม่แควแม่น้ำน้อยนะครับท่านผู้ชมนี่ได้5 ตัวนะครับท่านผู้ชมดู นี่ ถือว่าไม่ขาดทุนนี่ ไซส์เป็นไง ใหญ่ๆครับนี่5 ตัว ปลากด2 ตัวชะโด2 ตัว นะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวหมายต่อไปเราจะไปไหนลุงน้อยยังไม่บอก นะครับสำหรับวันนี้มาแควแม่น้ำน้อย เอ้าบอกอีกแล้ว ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับจะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ต่อไปนะครับนี่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย สนใจไหมนี่ปลาขาว5 ตัว ชะโด2 ตัวปลากด2 ตัว นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับ จะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ต่อไปนะครับโอเคครับ ลุงน้อยกลับบ้านก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ